สวัสดีค่ะ Bright Girl ค่ะ วันนี้มานำเสนออีกคลิปหนึ่ง คือคลิป การตัดพื้นหลังด้วยการตัดพื้นหลังรูปภาพด้วยแอป remove bg ค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้องเข้าแอป remove bg จริงๆ remove bg เนี่ย มีวิธีเข้า 2 วิธี สำหรับเครื่อง Android นะคะ จะมีแอป ก็คือหน้าตาเขาจะเป็นรูป กรอบสีขาวเนี่ยค่ะ ที่ว่าเป็นรูปซ้อนกันแบบนี้นะคะ แอร์จะแตะเข้าไปเลยค่ะ นี้นะคะ remove bg คำว่า upload คือใส่รูปค่ะ แตะ upload จากนั้น เลือกคำว่ารูปหรืออาจจะเป็นแกลเลอรี่นะคะ แล้วแต่เครื่องนะคะส่วนนี้ แล้วแอลก็จะไปหารูปที่แอลต้องการตัดพื้นหลังค่ะ ในที่นี้อาจจะเป็นรูปสินค้าก็ได้นะคะ เอา รูป นี้ค่ะ อัปโหลดก็คือเขาจะตัดพื้นหลังให้อัตโนมัติ นี่ค่ะ remove ก็คือเห็นไหมคะ จะเป็นรูปหมากรุก นี่คือตัดพื้นหลังออกแล้วค่ะ เมื่อตัดพื้นหลังออกแล้ว กดคำว่าดาวน์โหลด พอแตะดาวน์โหลดปุ๊บ เลือกแกลเลอรี่หรือรูปค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ คือรูปที่ตัดพื้นหลังออกแล้วนะคะ สำหรับใครอีกวิธีหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ ไม่ได้โหลดแอป remove bg เอาไว้ในเครื่อง ก็สามารถไปหาที่ Google ได้เลยนะคะ เพื่อไปตัดในเว็บ การเข้าที่ Google เนี่ยสำหรับเครื่อง Android บางเครื่องจะมีโฟลเดอร์แบบนี้ หรือ อาจจะพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ในช่องนี้ช่อง Google ตรงนี้ก็พิมพ์ได้ค่ะ แอลจะพิมพ์เข้าไปให้ดูนะคะ ตรงนี้ Google แล้วพิมพ์คำว่า remove bg ค่ะ remove bg remove bg แล้วเลือกตัวนี้นะคะ แว่นขยายค่ะ แตะแว่นขยาย แล้วจะมีสังเกตไหมคะ จะมีเว็บ ลิงก์ตัวแรกค่ะ remove bg background remove image background ก็คือตัดพื้นหลังนั่นเองค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ นี่ก็คือจะเป็น หน้าตาของแอป หน้าตาของเว็บเขานะคะ เว็บ remove bg ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้แตะ Upload Image พอแตะ Upload Image แล้วนะคะ จะมีคำว่ากล้องถ่ายรูปกับเปิดดู เปิดดูก็คือเรียกรูปทั้งหมดนั่นเองค่ะ แตะคำว่าเปิดดู แล้วมี ก่อนที่จะมีนะ ก่อนที่จะไป3ขีดนะคะ เลื่อนดูว่ามีรูปอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีรูปนะคะ แอร์จะแนะนำว่าให้กด3ขีด แล้วเลื่อนหาคำว่ารูปค่ะ แล้วเหมือนเดิมก็คือ เลือกโฟลเดอร์รูปค่ะ โฟลเดอร์หรือที่เก็บรูปนั่นเองนะคะ แอลก็จะเลือกรูปของตัว แอลเอง รูปนี้แล้วกันค่ะ จะมีอัปโหลดก็คือรอสักครู่ รอเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เป็นรูป เป็นหน้าต่างหมากรุก นี่ก็คือรูปที่ตัดพื้นหลังแล้วค่ะ ก็แตะดาวน์โหลดเหมือนเดิม รอสักครู่ เนี่ยค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว รู้ได้ไง คือจะมีคำว่าเปิดข้างด้านล่างนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเครื่อง iPhone นะคะ ในการใช้ remove bg ตัดพื้นหลังรูปนะคะ ให้ค้นหาที่ Google ก็พิมพ์ remove bg เหมือนกัน เพียงแต่มีคำว่าอัปโหลดเข้ามาค่ะ bg upload upload แล้วแตะลิงก์แรกค่ะ จริงๆวิธีการใช้ remove bg ของ Android กับ iPhone ก็ ลักษณะการใช้งานก็คล้ายคลึงกันอยู่นะคะ นี้คือลิงก์นะคะ ลิงก์ Upload Image นี้ค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ พอแตะเข้าไปแล้ว จะมาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็คือการอัปโหลดรูปเหมือนกันค่ะ กด Upload Image หรืออัปโหลดรูปนั่นเอง แล้วแตะคำว่าเปิดดูค่ะ และแอลก็จะเลื่อนดูรูปดูก่อน มีไหม ถ้าไม่มีรูปนะคะ เครื่อง Android ก็จะเป็น3ขีด ส่วน iPhone นี้ไม่แน่ใจค่ะ 3ขีด แล้วก็แตะคำว่ารูป ค้นหารูป แล้วเข้า เลือกรูปเหมือนเดิมค่ะ พอเลือกรูปมาแล้ว รอสักพัก remove bg เห็นไหมคะ พื้นหลังก็จะเป็นตารางหมากรุก ก็คือเขาตัดพื้นหลังออกแล้วค่ะ ก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วก็รอสักครู่นะคะ สังเกตไหมคะว่า ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะมีคำว่า PNG PNG คือรูปภาพที่ตัดพื้นหลังแล้ว ก็จะอยู่ด้านล่างค่ะ จะบอกรายละเอียดคือคำว่าเปิดนั่นเองค่ะ
ชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อรับข้อมูล และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ